ส่วนคนรักสัตว์ค่ะแน่นอนนะคะเวลาที่เราเป็นคนรักสัตว์เนี่ยหลายคนก็อยากจะเลี้ยงดูสุนัขของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็มีพฤติกรรมที่รักจนกระทั่งว่ามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์คุณอัชวินตอนนี้นะคะสังคมออนไลน์พูดถึงกันเยอะมากคุณผู้ชมที่มีคนที่รักสุนัขนะคะแล้วก็พาสุนัขเนี่ยเข้าร้านไอติมแล้วก็ป้อนให้สุนัขกินไอติมด้วยช้อนเดียวกันกับคนเนี่ยนะคะตอนนี้มีสัตวแพทย์ออกมาเตือนแล้วนะคะว่าถ้าทำแบบนั้นคุณมีความเสี่ยงอาจจะติดโรคได้ค่ะ
ครับ
ทางหัวหน้ากลุ่มโรคติดต่อระหว่างสัตว์และคนสำนักโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคนะคะก็ออกมาพูดถึงนะคะสัตวแพทย์พรพิทักษ์พันล่านะคะบอกว่าถ้าทำแบบนั้นนะคะอาจจะก่อให้เกิดโรคจากน้ำลายสุนัขสู่คนเพราะว่าสุนัขปกติคือเขาก็จะคลุกคลีอยู่กับดินและมีสัญชาตญาณในการเลียขนและที่ขนของสุนัขเนี่ยแหละค่ะที่มีเชื้อแบคทีเรียหลายตัวอาจจะนำโรคเข้าสู่คนได้ง่ายๆนะคะถ้าเกิดว่ามีการติดต่อสัมผัสโดยการเลียหรือใช้ช้อนใช้ภาชนะอาหารร่วมกันนะคะใช้ภาชนะอาหารร่วมกันที่ผ่านมานะคะทางสัตวแพทย์บอกว่าก็จะพบ2โรคหลักๆก็คือโรคปรสิตมีทั้งไข่พยาธิพยาธิตัวตืดพยาธิปากขอพยาธิตัวกลมกับอีกหนึ่งโรคก็คือพิษสุนัขบ้าถึงแม้ว่าโอกาสจะน้อยในการติดต่อแต่ก็เป็นไปได้นะคะนอกจากนี้ในน้ำลายของสุนัขเขามีเชื้อหลายชนิดที่อาจจะทำให้เกิดโรคอย่างเช่นแบคทีเรียพาสเจอเรลล่าที่ถ่ายทอดมาที่คนก็อาจจะทำให้เกิดภาวะติดเชื้อในผิวหนังหรือเชื้อบางตัวสามารถติดได้ทางบาดแผลแล้วถ้าเกิดว่าเข้าสู่กระแสเลือดคุณอัชวิน
ครับ
วิ่งไปที่เยื่อหุ้มสมองก็ทำให้เยื่อหุ้มสมองอักเสบข้ออักเสบม่านตาอักเสบอีกนะคะ แบคทีเรียบางตัวอาจทำให้เป็นแผลในกระเพาะอาหารจนถึงขั้นเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารได้เลย
ครับก็อยากจะฝากเตือนนะครับไปถึงคนที่เลี้ยงสุนัขที่รักสุนัขนะครับคือไม่ควรที่จะใช้ช้อนนะครับหรือว่าภาชนะใส่อาหารเนี่ยร่วมกับสุนัขอาจจะติดเชื้อโรคต่างๆนะครับอย่างที่คุณนิการเล่าให้ฟังได้นะครับนอกจากนี้ก็ควรนำสุนัขนี่ไปตรวจสุขภาพนะครับรักษาในเรื่องของความสะอาดด้วยเพราะว่าหลายคนเองก็รักสุนัขนะครับผูกพันกันบางทีรับประทานอาหารนี่ใช้ช้อนเดียวกันนะครับแต่ต้องฝากเตือนเพราะว่ามีเชื้อโรคค่อนข้างเยอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะบางทีก็เห็นมีพฤติกรรมแบบนี้บางคนเอาสุนัขมานอนขึ้นที่ห้องนอนก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าต้องเตือนว่าสุนัขเนี่ยเขาจะมีเห็บมีหมัดอยู่และคือบางทีซ่อนอยู่ในไรขนเล็กๆคุณอัชวินเราก็มองไม่เห็นนะคะควรจะพาไปฉีดยาป้องกันเห็บแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหมัดที่ฉีดยาไม่ได้ต้องใช้วิธีการหยอดยาเอาแล้วต้องทำเป็นประจำด้วย
ครับ ครับ